สวัสดีครับ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนครับ ครับ มื้อนี้ก็มาฮอดแล้วครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ของเซียนนอนนาครับ เป็นตัวเลขลาวพัฒนาครับ ครับ งวดที่แล้วเซียนนอนนาก็หลุดไปครับ จับคู่หลุดเนาะครับเนาะครับ เลขที่ออกงวดที่แล้ว เลขที่ออก 4088 40 นี่เป็นเลขล่างครับ เลข 3 ตัว 088 ครับ 88 ครับ เป็นเลขเป่าครับ ครับ ก็บ่ได้ถือว่าหลุดไปหลายครับ สำหรับเซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับ ก็เป็นจังซี่มาเรื่อยๆ ครับ แล้วก็สิเข้าครับ มื้อนี้ซ่อมเบิ่งครับ เพิ่นให้มาตัวเลขงามอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งกันครับ สำหรับตัวเลขเซียนนอนนาครับ ครับ เลขที่ออกก็งามอยู่ครับ งวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับ ให้มา 8 ครับ ครับ อันนี้เป็นงวดวันที่ 1 นะครับเด้อครับ งวดวันที่ 1 เดือนกันยาครับ เซียนนอนนารูดไปที่ 8 กับ 1 ครับ มา 8 เต็มๆ เนาะครับเนาะ ตัวกลมของเพิ่นพร้อมครับ ตัวเก่งตัวเด่นล่ะครับ 8 ครับ วิ่งรูดกะสิโชคสิหมานอยู่ล่ะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มักรูดเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขวิน 1 1862 1862 ครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ ครับ บ่แน่ครับ มันอาจสิออกงวดนี้ก็ได้ครับ เอาพิจารณาเบิ่งเอาครับ พ่อแม่พี่น้องผู้มักครับ จับคู่มากับ 83 83 81 81 86 สำหรับ 8 86 เนาะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้จับเบิ้ลมาให้ครับ 10 10 15 16 ตัวเลข 1 ครับ ครับ สำหรับ 3 ตัว 818 818 โอ้ มันออก 088 ครับ บ่เข้าครับ 458 458 ก็ติด 8 คือเก่าล่ะครับ มี 8 เนาะครับเนาะครับ หลุดไปครับ จับคู่หลุดเนาะครับเนาะครับ เอา ก็ถือว่าเพิ่นมาดีครับ เดินดีอยู่ครับ ในเข้าพรรษาเด้อครับเด้อครับ ติดตามไว้ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ ล่ะครับ สำหรับการกดไลค์ให้ครับ หนึ่งไลค์ก็มีความหมายเนาะครับเนาะครับ ไปต่อ สำหรับตัวเลขครับ ก็มีความเสี่ยง ก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นมักล่ะครับ ผู้ขัดก็ผ่านไปครับ เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะครับเอา สำหรับตัวเลขของเพิ่น เซียนนอนนา งวดนี้โอ้งามอยู่ครับ ตัวเลขครับตัวเลขเซียนนอนนา เอาเดี๋ยวสิเขียนให้ลงเบิ่ง ครับ ลาวเนาะครับเนาะลาวพัฒนา ครับลาวพัฒนา จำวันที่3เดือนกันยา68 6คือหน่อยแต่เนาะบาดนี้ เอา ครับสำหรับตัวเลข เซียนนอนนา เซียนนอนนาลูด วิ่งลูดครับวิ่งเลขวิ่งเลขลูดแหละครับ ลูดไปที่4ครับ4กับ6ครับ4และ6 4กับ6เนาะครับเนาะครับ4กับ6แล้ว เลขวินครับวิน สำหรับเลข4ตัวของเพิ่น1 4เอาไปวินนะครับเด้อครับเพิ่นบ่ให้4ตัว5 6เพิ่นบ่ให้เลข4ตัวแล้วครับนี่ครับเป็นเลขวิน บาง ท่านสิบ่เข้าใจเนาะครับเนาะเป็นเลขวิน เลขวินเลขวินนะครับเด้อครับเลขวิน ครับสำหรับจับคู่ครับจับคู่41เหรอครับ41ตัวครับ41เนาะครับเนาะครับ41 41 45กับ45แล้วก็46ไปเรื่อยๆครับ45 46 47ก็ว่าไปครับ ครับสำหรับ1โอ้สำหรับ6ครับ6 6 6 6 3 6 3นี่งามอยู่ครับมากมากคือเก่าอยู่6 3 6 3 6 3 6 5 6 6 5นี่เลขไทยตัวนี้ครับ เลขไทยงวดที่แล้ว2งวดที่แล้วล่ะครับเลขไทยออก6 5เปลี่ยนตัวเลขหน้า60 60ครับ6คู่ครับ ครับเสี้ยนหน้ามา6คู่ครับ มี6คู่ด้วยกันครับ6คู่นี่เอาไป บนรางเด้อครับเด้อครับเพิ่นว่า6คู่นี่เอา3ตัว4 6 446 446 456 โอ้ อันนี้เป็น 356 เนาะครับเนาะ เอา เพิ่นให้ 456 มาก็ใกล้เคียงของเพิ่นคือกันล่ะ เอา มีสิทธิ์เป็นไปได้ทุกอย่างล่ะครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขของเซียนนอนนาล่ะครับ เซียนนอนนา ครับ ของเพิ่นก็งามมาเรื่อยๆ อยู่เนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องเอฟซีผู้ติดตามก็สิเห็นเนาะครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ เซียนนอนนาครับ ครับ เรียบร้อย โอ้ ยังบ่ทันได้กลมให้ เพิ่นกลมตัวใดแน่น่ะ เอา เบิ่งตัวกลมเพิ่นก่อนครับ โทษที โทษทีครับ กลมเด่นมากก็คือเก่าเพิ่นล่ะนะครับ ตัวกลมตัวเด่นเนาะครับเนาะ เอา ตัวกลมตัวเด่นตัวเก่งของเพิ่นเป็น 6 ครับ 6 6 รอง 4 ครับ ก็รองไว้ก็บ่มีปัญหาเนาะครับเนาะ ครับ 64 46 นี่ครับ 46 45 รองครับ 63 รอง นี่งามครับ สามตัวนี่งามครับ เลขสามตัวของเพิ่นมางามอยู่ชุดนี้ครับ เรียบร้อยครับ งามๆ เนาะครับเนาะ ครับ นี่เป็นตัวเลขของเซียนนอนนาครับ ลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่ 3 วันพุธเนาะครับเนาะ ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ได้นำเสนอครับ นำเสนอมาเรื่อยๆ ครับ สำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาครับ แคปหน้าจอไว้ครับ 2 ทุ่มครับ 2 ทุ่มครึ่งครับ กดเข้าไปเบิ่งเลยครับ ลาวครับ หวยลาวครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้เอฟซีครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อครับ พ้อกันใหม่ล่ะครับ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ